สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Bee Runner ฮะ เกมตัวใหม่ของแอปแชทยอดนิยมอย่าง Bee Talk ครับ สำหรับเกมนี้ฮะ เป็นเกมแนววิ่งครับ เก็บเหรียญฮะ ที่หลายคนคงคุ้นเคยกันดีครับ แต่สำหรับเกมนี้ฮะ มีอะไรที่แตกต่างออกไปหลายอย่างครับ อย่างเช่นนี้ฮะ ตัวละครครับ สามารถอัพเลเวลได้ครับ แล้วก็มีตัวละครหลายๆอย่างฮะ ที่มีความสามารถแตกต่างกันออกไปนะ อย่างตัวนี้ฮะ กระโดดได้สามทีฮะ แล้วก็สามารถกระโดดแบบลอยได้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็มี skill พุ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะ มีหลายตัวครับ อัพเลเวลได้เป็นร้อยเลยทีเดียวนะฮะ มันก็จะช่วยเพิ่ม ค่าพิเศษต่างๆนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของยานพาหนะด้วยนะฮะ นี่ฮะ ยานพาหนะแล้วก็จะสามารถเอามาขับได้นะฮะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆนะ อย่างเช่นนี่ฮะ มอเตอร์ไซค์นะฮะ สกูตเตอร์ฮะ คะแนนกำจัด monster จะเพิ่มเป็นคูณสองฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงด้วยครับ เนี่ยฟักไข่สัตว์เลี้ยงออกมาฮะ ก็จะเป็นคู่หูของเรานั่นเองฮะ ตรงนี้เราจะเอามันจะมาวิ่งนะฮะ วิ่งกับเราครับ แล้วก็จะช่วย ในแบบต่างๆนะ ช่วยบวกค่าคะแนนอะไรพวกนี้นะฮะ สำหรับ คู่หูหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะฮะ นี่ครับ มีหลากหลายระดับด้วยกันนะฮะ สะสมครบนี่ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ มาแล้วฮะ ในเกมก็มีไอเทมให้ใช้ด้วยนะฮะ อย่างเช่นไอเทมนี้ครับ เร่งความเร็วครับ มันจะไปก่อนเลยครับ สี่ร้อย เมตรแรกนะครับ เกมนี้จะวิ่งใน อ่า เป็นเมตรนะครับ นี่ฮะ วิ่งไปครับ สามารถกระโดด เหยียบ monster ได้ด้วยนะฮะ ก็จะได้คะแนนนะฮะ ก็จะมีเนี่ย เป็นลูกปืนยิงมาครับ ก็ต้องกระโดดหลบนะครับ หรือว่าบางทีก็ต้องให้หมอบหลบนะฮะ ก็คือแตะด้านซ้ายฮะ เป็นสไลด์นะครับผม แล้วก็ด้านขวาเป็นกระโดดฮะ สามารถกระโดด double jump ได้เช่นกันนะฮะ และนี่ครับ เข้า super mode ครับ เก็บเหรียญสีทองครับ ก็จะได้คะแนนเยอะขึ้นครับ แล้วก็ไอ้ที่เป็น รูปวงกลมเป็นสัตว์ต่างๆเนี่ยก็จะได้คะแนนเยอะนะฮะ ก็พยายามเก็บให้ได้เยอะๆครับ มีระบบล่าสมบัตินะฮะ สมบัติจะวิ่งหนีเราไปแล้วก็ต้องวิ่งตามไม่ทันนะ แล้วก็เมื่อเก็บเราก็จะได้คะแนนค่อนข้างมากนะฮะ นอกจากที่จะมีไอเทมกดใช้แล้วก็ยังจะมีไอเทมในเกม เอ่อ ในฉากด้วยนะครับ ที่เก็บแล้วฮะ มันจะพุ่งไปฮะ อย่างเมื่อสักครู่นี้ฮะ ก็จะมีไอเทมดูดนะฮะ ไอเทมที่เป็นสะพานนะครับ กันให้เราไม่ให้ตกลงไปด้านล่างนะฮะ ก็มีหลายอย่างครับ ในเกมเนี้ยก็ speed up เรื่อยๆครับ วิ่งไปก็มีสิ่งกีดขวางโผล่ขึ้นมาด้วยครับ เนี่ยเป็นหนามนะฮะ เป็นใบมีดนะครับ กระโดดขึ้นไปเข้าไปฮะ เนี่ยฮะ กระโดดแล้วสไลด์สไลด์ครับ สิ่งกีดขวางนะที่ ที่ให้เราสไลด์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปชนมันเนี่ย มันจะกั้นเราให้ไปอยู่ขอบฉากครับ แล้วเราก็จะตายนะ ไม่ได้ชนแล้วตายทันทีนะ นอกจากจะเป็น monster ครับ ชนแล้วก็จะคือจะตายนะฮะ นี่ฮะแล้วก็ตกไปแล้วครับมีไอเทมที่สามารถเนี่ยเปลี่ยนตัวละครเป็นไม้สองมาด้วยครับอย่างนี้ฮะ ก็จะมี skill ให้ใช้ด้วยครับเนี่ยไม้สองของเราครับเป็นตัวละครที่สามารถซื้อได้ในราคาเป็นเพชรนะฮะ ใกล้แล้วใกล้จะได้สมบัติแล้วอีกนิดนึงฮะอีกนิดนิดนึงครับเกือบครับไวครับเกมมันเริ่มไวขึ้นเลยครับเพราะว่านี่ฮะได้คะแนนไปเมื่อกี้ เจ็ดพัน ฮะแล้วก็โดนตายไปครับ อันนี้เป็นไอเทมสุดท้ายครับทะยานตัวครั้งสุดท้ายครับมันก็จะพุ่งไปไงแล้วก็สุดท้ายก็จะตายฮะ เราสามารถต่อชีวิตได้โดยที่เสียยี่สิบเพชรครับแต่ถ้าไม่เอาก็กดเริ่มใหม่ไปนะฮะ แล้วก็จะเป็นหน้าต่างสรุปผลแบบนี้แหละครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะฮะในส่วนของเครดิตครับ ใครที่ยังไม่มีคู่หูหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะฮะสามารถไปกดตรงเครดิตที่ได้ครับมันจะมี แต้มเครดิตให้เราอยู่หกร้อยแปดสิบแปดครับแต่แต้มที่ใช้สุ่มเนี่ยจะเป็นห้าร้อยแปดสิบแปดครับเราสามารถสุ่มได้หนึ่งทีครับจะได้คู่หูมาใช้นะฮะ นี่ฮะ ส่วนระบบเครดิตจะได้มาก็ตอนนี้ยังไม่เปิดนะฮะก็ใช้ตอนนี้ไปก่อนใช้แค่ที่มีเท่านี้ไปก่อนนะฮะนี่ฮะก็ได้มาแล้วครับสามารถเลือกใช้ได้ครับ และนอกจากโหมดคลาสสิกนะฮะยังมีโหมดติดจรวดครับที่มันจะเร่งความเร็วมากกว่าเดิมนะฮะโดยการที่จะปลดล็อกโหมดติดจรวดได้เนี่ยคือเราต้องวิ่ง สามสิบรอบขึ้นไปนะฮะหรือว่าทำคะแนนในโหมดคลาสสิกให้ได้ สามหมื่น คะแนนนะฮะก็จะสามารถปลดล็อกโหมดแบบนี้ได้ครับ เนี่ยมันจะไวครับ ไวกว่าเดิมแล้วก็ด่านก็จะยากกว่าเดิมด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่ามันยากขนาดไหนฮะนี่ฮะเร่ง speed แป๊บเดียวครับไม่รอดนะตายไปเรียบร้อยฮะ เล่นเล่นยากนะครับสำหรับโหมดนี้ฮะ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเกม Bee Runner ฮะใครที่ยังไม่ได้ลองรีบไปลองเลยฮะเดี๋ยวตกเทรนครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ